Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ จับจ้องที่อาณาจักรสวรรค์ ผ่านชีวิตประจำวันของเรา วันที่ เจ็ด ทุกสิ่งใหม่ ในพระธรรมกิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงเก้า บอกกับเราว่า เมื่อเปาโลกับซีลาสข้ามเมืองอัมฟิบูรีและเมืองอปอลโลเนียแล้ว จึงมายังเมืองเทสโลนิกา ที่นั่นมีธรรมศาลาของพวกยิว เปาโลจึงเข้าไปในธรรมศาลานั้นเช่นเคย และท่านอ้างข้อความในพระคัมภีร์ ถกเถียงกับพวกเขาได้สามวันสะบาโต อธิบายและพิสูจน์ให้เห็นว่าจำเป็นที่พระคริสต์จะต้องทรงทนทุกข์และเป็นขึ้นจากตาย และกล่าวต่อว่า พระเยซูองค์นี้ที่ข้าพเจ้าประกาศกับท่านทั้งหลายคือพระคริสต์ บางคนในพวกเขาเห็นด้วย และเข้าร่วมกับเปาโลและศิลาส รวมทั้งชาวกรีกที่นับถือพระเจ้าอีกหลายคน และสุภาพสตรีที่เป็นคนสำคัญสำคัญก็มีไม่น้อย แต่พวกยิวมีความอิจฉา จึงไปคบคิดกับคนพาลตามตลาด รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ก่อการจลาจลในเมือง และบุกเข้าไปในบ้านของยาโสน เพื่อเอาตัวพวกท่านออกมาให้คนทั้งปวง เมื่อไม่พบ จึงฉุดลากยาโสนกับพวกพี่น้องบางคน ไปหาคณะผู้ปกครองเมือง แล้วร้องว่า พวกที่ก่อความวุ่นวายทั่วโลกก็มาที่นี่ด้วย และยาโสนรับรองพวกเขาไว้ คนพวกนี้ล้วนฝ่าฝืนคำสั่งของซีซ่า โดยสอนว่ามีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งคือเยซู เมื่อฝูงชนและคณะผู้ปกครองเมืองได้ยินอย่างนั้นก็ร้อนใจ จึงเรียกค่าประกันตัวจากยาโสนกับคนอื่นๆ แล้วปล่อยไป เราอาจกล่าวได้ว่าคริสเตียนยุคแรกคือกลุ่มคนที่พลิกโลก ในยุคของพวกเขาอย่างกล้าหาญ พวกเขาไม่ได้ยึดมั่นในมาตรฐานทางศีลธรรมที่ตกต่ำตามมาตรฐานอันเสื่อมทรามของโลก พวกเขากล้าท้าทายกระทั่งอำนาจทางการเมืองที่ขัดแย้งต่อความจริงจากพระคำของพระเจ้า พวกเขาเปิดโปงให้ผู้คนเห็นถึงสิ่งที่ไม่จริงในปรัชญาแนวคิดที่ผู้คนยุคนั้นยึดถือ พวกเขาปลดปล่อยผู้คนจากการปฏิบัติที่อยุติธรรม พวกเขาเปลี่ยนชีวิต ครอบครัว และชุมชนด้วยความรักที่ยอมสละได้ แม้กระทั่งความสบายส่วนตัว คำสอนของคริสเตียนคือการสัตย์ซื่อในทุกสิ่งที่ทำ คือการที่ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียม เพราะเราต่างเป็นการทรงสร้างของพระเจ้า และความสุขแท้เกิดขึ้น เพราะเราได้รู้จักพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ คำสอนของคริสเตียนทำให้ผู้มีอำนาจในยุคสมัยนั้นอับอาย เปลี่ยนค่านิยมของโลกที่เสื่อมโทรมให้เป็นความหวังในพระราชอาณาจักรใหม่ อาณาจักรแห่งความสว่าง และฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ บอกกับเราว่า ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่า ท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ เพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ ทุกที่ที่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไปถึง การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเสมอ พระเจ้าทรงทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ ทรงรักษาพระสัญญา ตลอดชั่วชาติพันธุ์ ทรงประทานความหมาย และวัตถุประสงค์แก่ชีวิต คริสเตียนทุกคนจะนำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของเขาหรือเธอเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านของเรา ในชุมชนของเรา ในที่ทำงาน ในหมู่เพื่อน หรือการมีส่วนร่วมทางวัฒนธรรมหรือการเมือง คริสเตียนเป็นผู้ที่นำมุมมองและฤทธิเดชมาสู่เวทีเหล่านี้ ซึ่งเมื่อเรามีส่วนร่วมอย่างเหมาะสม ก็จะส่งผลกระทบแห่งการเปลี่ยนแปลงต่อโลกได้ เราจึงควรอธิษฐาน ทำงาน และหนุนใจซึ่งกันและกัน ในการแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าอย่างแท้จริงทุกวัน และด้วยท่าทีแห่งความรัก ที่อยากให้ผู้อื่นได้เห็นถึงความจริงที่เรารู้จัก คำสอนของพระคัมภีร์ สิ่งที่พระเจ้าทรงได้ทำมาตลอดในประวัติศาสตร์ และฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงประทับอยู่กับเรา ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ห้า บอกกับเราว่า แล้วพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งตรัสว่า นี่แน่เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ และตรัสอีกว่า จงเขียนลงไปเถิด เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริง สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ วันนี้เรามองเห็นอาณาจักรของพระเจ้าในชีวิตเราอย่างไร เราอยากให้คนอื่นเริ่มมองเห็นอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตของเราอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่วันนี้เราได้อยู่ในอาณาจักรของพระองค์ และเราเฝ้ารอที่จะได้อยู่กับพระองค์ในวันสุดท้าย ในแผ่นดินสวรรค์ที่ครบบริบูรณ์ วันนี้เรามีความหวัง ที่จะได้เห็นแผ่นดินของพระองค์ อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา ในทุกที่ที่เราไป และมีผลต่อผู้คน ขอทรงสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น และขอทรงใช้เราให้นำการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทุกพื้นที่ในสังคมของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน